ตรวจความคืบหน้าการจัดตั้ง โรงพยาบาลสนาม ที่เทศบาลเมืองลำตาเสา รับได้ 200 เตียง หลังมีผู้ติดเชื้อตลาดวังน้อย เพิ่มขึ้น 205 ราย เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ที่อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองลำตาเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนครินทร์ อาจหาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสมศรี พันเจริญวรกุล นายกเทศมนตรีเมืองลำตาเสา ตรวจความคืบหน้าการจัดตั้ง โรงพยาบาลสนาม ที่เทศบาลเมืองลำตาเสา หลังมีผู้ติดเชื้อที่ตลาดวังน้อย เพิ่มขึ้นโดยขณะที่การปรับปรุงมีความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว จะแล้วเสร็จภายในวันที่ 2 กรกฎาคม และวันที่ 3 กรกฎาคม จำนวนเตียงแบ่งเป็นอาคารอเนกประสงค์ 100 เตียง และที่โดมอเนกประสงค์อีก 100 เตียง สามารถนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษา ได้โดยสามารถรองรับผู้ป่วยได้ 200 ราย หลังจากที่พบกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด-19 กลุ่มใหม่ ที่อำเภอวังน้อย คณะกรรมการควบคุมโรค มีมติให้ดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกเพิ่มเติม เพื่อค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ที่ติดเชื้อและเข้ามารับการรักษา ตามนโยบายตรวจเร็ว พบเร็ว รักษาเร็ว ขณะที่สถานการณ์ผู้ติดเชื้อ ส่วนผลของการคัดกรองเชิงรุก ผลตรวจเชิงรุกที่ตลาดวังน้อย 3 วัน วันแรก ตรวจ 473 ราย พบการติดเชื้อ 108 ราย วันที่ 2 ตรวจ 597 ราย พบว่าติดเชื้อ 57 ราย วันที่ 3 ตรวจ 585 ราย ติดเชื้อ 40 ราย ทั้งหมด 205 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดก็ยังมีผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง อยากให้ประชาชนทุกคนเฝ้าระวัง ใส่แมส เว้นระยะห่าง ป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดให้มากที่สุดค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคุณกอบกฤษณ์ ชูกลิ่น นักข่าวจากอยุธยาค่ะ